สวัสดีครับผมวันนี้วันลอยกระทงครับผม พา น้องวิงครับผม
ฝุ่นน้องอิงข้างหลัง
<laughs> นี่ยิงยีครับผม น้องวิงนั่งอยู่ทางหลังครับผม ไปลอยกระทงครับผม
ใส่สุดงาม
อยากไปลอยกระทงในอำเภอครับ ตามชมต่อไปครับผม ครับผมมาฮอดแล้วครับผมจอดรถไปอยู่ศาลเจ้าครับผม กำลังเนี่ยของงานครับผม เบิ่งกระทงครับ ครับผมได้กระทงเรียบร้อยแล้วครับผม ของน้องหญิงได้ใบตองครับผม ของหญิงเอได้ขนมครับผมเป็น ขนมปังครับผมมาฮอดหม่องร้อยแล้วครับผม กำลังอธิษฐานอยู่ครับผมขอให้โลกสงบสุข บรรยากาศครับผม เอาปล่อยเลยปล่อยเลย
ให้หนูปล่อย ไปเลย ไป เออ ไป
อย่างนี้ปล่อยตรงครับผม ไปแล้วครับผม อ่า ไปแล้วครับผม เสียงบอดี เสียงอะไรครับผมไปกับกระทงเลยครับผม ผมร้อยกระทงแล้วแหละครับผมเดี๋ยวพาเขาไปเบิ่งในงานครับ ไปเบิ่งเขาประกวดนางนพมาศครับผมเบิ่งผู้สาว มาเลือกของกินครับผมก่อนจะกลับบ้านครับผม ภารกิจครับผม ได้ของกินของยังเรียบร้อยแล้วครับผม กลับบ้านครับผม หนาวครับผมเดี๋ยวดึกๆอาบน้ำไม่ได้ครับขออนุญาตจบคลิปแล้วครับผม